รวยแน่นอนทุกท่านกันเลยนะฮะ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนบ้าหวย รวยแน่นอนนะฮะเสียงเป็นไงชัดกันหรือเปล่าครับสวัสดีนะฮะพี่ๆทุกท่านกันเลยเนาะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีคนเข้ามาดูนะแต่ผมเนี่ยจะมาไลฟ์สดบอกนะครับว่าฮานอยวันนี้ ของชุดน้องเอนะ ตอนนี้หน้าจอผมยังไม่ได้ขึ้นอะไรเดี๋ยวผมก็จะไลฟ์สดไปนะท่านผู้ชมก็ รับชมข้อมูลกันนะครับ มา ก็สวัสดีด้วยนะครับคนดูหนึ่งท่าน <laughs> ก็วันนี้ผมไลฟ์สดอาจจะไม่ค่อยมีคนค่อยเข้ามาดูนะฮะ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในโทรศัพท์เลย เพราะผมได้อัดมาแล้วสวัสดีนะครับ FC คุณเอทั้ง40คน นะฮะ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับวันที่27นะครับ นะสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วยฮะยังไม่ได้ทาแป้งนะครับตื่นสายทำงานสวัสดีจ้าน้องบุมสวัสดีนะครับพี่จรินนะฮะสวัสดี FC ทุกท่านกันเลยครับวันนี้นะครับ เมื่อวานเข้าไหมเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่อะไรก่อนนะเดี๋ยวผมจะบอกแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มาเริ่มต้นที่ฮานอย VIP ก่อนเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ฮานอย VIP เนี่ยออก38782ก็เจาะ28วิ่งรูท2มานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะดูทางหน้าจอเลยนะเห็นไหม ไหนครับ เห็นไหม นี่ฮะท่านผู้ชม ก็ได้3กับ8เนาะใช่ไหม อ่ะ3กับ8นะฮะดูนะครับ32 35 37ไหมครับ นะฮะ86 89 82พี่ๆเห็นไหมครับไม่เห็นเลยนะฮะ ไม่เห็นเลยเหรอ ไม่เป็นไร ไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมทำให้ดู นะฮะ <laughs> อ้าวแบบนี้เห็นไหม <laughs> นี่ครับฮานอย VIP ถ้ามัวๆครับตอนนี้ผมว่าน่าจะเห็นชัดแล้วนะ นี่ฮะท่านผู้ชม เนาะ หล่อกว่าเก่าหล่อเหมือนเดิมขอบคุณมากครับพี่จรินนะฮะนี่นะครับท่านผู้ชมสำหรับของชุดคุณเอ๋นะ ฮานอยVIP นะครับผมว่าน่าจะเห็นกันง่ายๆเลยนะฮะ สวัสดีด้วยครับคนดูทั้งหมด54คนนะฮะแล้วต่อมา เราอย่าไปดูวิวป่าวิวเขามาดูหน้าตาผมกันก่อนเลย นะครับเป็นลาวจำปานะฮะท่านผู้ชม ลาวจำปาสักนะฮะ25562ครับผม25562เนี่ยเมื่อวานหลุดไปอ่ะเรามาดูวันนี้กันก็กลับกล้องเหมือนเดิม <laughs> นี่ฮะต้องขออภัยด้วยดูกันไปดูกันมาเนาะ ลาวจำปาสักนะครับให้3กับ4เลยนะฮะ32 37 38 43 45 46นะครับผม36 47ครับ7 3 2 6 3 8แล้วก็6 4 7นะฮะ นี่คือลาวจำปาสักนะครับท่านผู้ชม ก็กลับกล้องกันไปดูกันไปดูกันมานะฮะเพลิดเพลิน เจริญใจนะ แล้วทุกท่านอย่าลืมสวมแมสกันด้วยนะ บางท่านฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องสวมแมสนะครับผมฉีดวัคซีนแล้วผมก็ต้องสวมแมสตลอดเวลาถ้าเราออกจาก นอกบ้านนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ย ติดตามทุกวันขอบคุณมากครับพี่ไพฑูรย์นะฮะ พี่อนันต์บอกมัวๆนะแต่เมื่อกี้ผมทำให้แล้วไม่มัวนะครับติดตามโอเคเดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมจะพูดยาวเลยนะ เมื่อกี้พูดไปอะไรบ้างแล้ว ก็ ผมพูดอะไรไปแล้วฮานอย เดี๋ยวจำไม่ได้แล้ว <laughs> ฮานอยนะครับฮานอยยังไม่ได้พูดเนาะเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวจะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้อาจจะไม่ได้แบบคุยนานเหมือนคุณเอ๋นะฮะท่านผู้ชมแต่ก็จะคุยกับพี่ๆทุกท่านนะบางท่านติดตามรอทุกวันเลยเนาะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปต้องขออภัยจริงๆฮะก็เลยมาไลฟ์สดให้เพราะว่าทำงานแต่เดี๋ยววันจันทร์เนี้ยจะเริ่มทำคลิปลงไปให้ตลอดพี่ๆจะได้ดูกันนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเลขไม่ได้แม่นไม่ได้เก่งนะครับทำมา3 ปีแล้วเข้าดีตลอดใช่เปล่า <laughs> นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะดูกันยาวๆนะครับท่านผู้ชมเลขงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี นะครับ ใครดูขอให้ร่ำรวยนะครับใครดูขอให้ถูกหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้วนะครับพวกเราเคยให้เลขตัวเด่นกันไปแล้วนะ คือเลขของคุณเอ๋เนี่ยให้9กับให้9กับ0หรืออะไรเนี่ย0เด่นหรืออะไรนะครับอย่าลืมไปดูไลฟ์สดอันก่อนๆที่บอกไว้ให้นะคือบอก FC ที่เข้ามาติดตามนะฮะงวดนี้นะ9กับ0ที่คุณเอ๋ให้ไว้เนี่ยใช่ไหม0นะครับน่าจะ0นะฮะไม่0ก็9ครับท่านผู้ชม นะที่ผมจำได้ครับคล้ายครับคาตอนนั้นที่ไปเที่ยวทะเลไปดูคลิปไลฟ์สดทะเลครับแล้วจะรู้ว่ารัฐบาลงวดนี้นะ แล้วผมจะบอกด้วยท่านผู้ชม คือผมอยากจะเขียนนะ เดี๋ยวจะไปดูผมบอกนี่ก่อนรัฐบาลงวดเนี้ยผมจะไม่บอกเลขเดี๋ยวเลขเคลื่อน ผมบอกจริงๆเพราะว่าเลขเนี่ยเป็นตัวสีแดงแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมคนคนนี้เป็นคนที่ฝันแม่นมากนะ ถ้าจะคุยกันนะยาวนะ <laughs> เป็นคนที่ฝันแม่นมากผมบอกว่าให้บอกผมท่านผู้ชมอ่านมือผมเอานะผมจะไม่บอกตัวเลขนะผมจะเขียนให้ดูนะนี่เลขอะไรนะฮะ แล้วก็เลขอะไรต่อนะ นี่นะคือ6ตัวเนี่ย งวดที่1 6ตัวเป็นสีแดงทั้งหมดท่านผู้ชมสีแดงทั้งหมดเลย นะครับ แต่ เขาจำได้แค่2ตัวหลังนะฮะเดี๋ยวผมบอกเขียนให้ดูก่อนนะ เลขอะไรนะท่านคงจะรู้มือผมนะแล้วก็อีกเลขหนึ่งนะเลขอะไรนะ ง่ายๆครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยแล้วเดี๋ยวเรา ค่อยมาคุยกันอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะให้ดูต่อยกนิ้วมือครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูฮานอยกันก่อนครับ เดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยนะอ่ะผมเริ่มที่นี่เลยนะฮะฮานอยปกติเลยนะอ๋อมันแสงท่านผู้ชม นี่นะครับ1กับ2นะฮะฮานอย1กับ2 16 10 19 23 21 29 17 28นะครับ216 910 619นะครับเมื่อวานหลุดนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับ FC ทุกคนเลยฮะต่อมานี้เป็นฮานอยชุดวินนะครับเข้าดีไม่ดีไปดูสถิติย้อนหลังกันได้เลยนะจ๊ะของคุณเอนะครับชุดนี้ของคุณเอทั้งหมดนะครับสวัสดี FC ทั้ง86ท่านเลย81736ครับ81 87 83 86จ้า17 13 16 73 76 36นะครับพี่ๆต่อมาเป็นฮานอย VIP ให้3กับ8เลยนะจ๊ะ32 35 37 86 89 87แล้วก็34 85นะครับ932 735 689ครับผมก็เข้า28นะครับของเมื่อวานนะฮะ แล้วต่อมาเป็นลาวจำปาสักครับผมให้3กับ4เลยนะฮะเมื่อวานออก25562หลุดนะครับท่านผู้ชม32 37 38 43 45 46 36 47เลยนะจ๊ะ732 638 647นะครับ แล้วก็ลาวสตาร์งวดประจำวันที่17ใช่หรือเปล่าไม่ใช่แง่ล้อเล่นเปล่าหรอกครับพูดผิด <laughs> ลาวสตาร์นะฮะ1กับ2นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวหมดเวลาโอเคครับกำลังไล่เรียงบอกอยู่ครับผม18 19 10 21 23 28 16 27เลยนะจ๊ะ219 723 928นะครับพี่ติดตามตลอดนะครับ พี่อะไรนะครับคุณจมคุณจุ๋มจ๋าใช่ไหมครับขอบคุณมากครับผม ต่อมาเป็นฮานอยพิเศษกันเลยฮะฮานอยพิเศษ7กับ8นะครับท่านใดจดไม่ทันแคปหน้าจอโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาถ่ายรูปไปได้เลยนะฮะท่านผู้ชม72 76 75 87 82 86 89 73นะครับ เห็นกันไหมฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะมือผมบังเนาะอ่ะ972 476 875นะครับ อ่ะจบลงทั้งหมดแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะ นี่ครับผมแล้วผมบอกเลยว่า งวดเนี้ยผมเขียนให้แล้วนะท่านผู้ชม หวยจะออกแล้ว นะครับ ฝันว่าเห็นตัวเลขรัฐบาลงวดที่1เนี่ย6ตัวเลยเขามีกี่ตัว รัฐบาลออกมีกี่ตัวครับคือเห็นเป็นสีแดงทั้งหมดบางท่านยังไม่รู้นะว่าเวลาถ้าเราฝันเนี่ยเป็นเลขสีแดงเนี่ย เราจะได้โชค นะครับ บางคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่าฝันเป็นเลขสีแดงได้โชคนะ แล้วจะออกตามที่เลขสีแดงนั้นบอกเลยครับ6ตัวอ๋อขอบคุณมากครับพี่แสงยศกาลีนะฮะ6ตัวคือเขาเนี่ยเห็น6ตัวเลยนะครับจริงๆคน คนนี้นะครับท่านเนี้ยเขามีเซนส์มากผมบอกเลย และเขาบอกผมมาผมไม่เคยลืมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งกดออกไปแล้วฮานอยจบแล้ว อันนี้เป็นเลขฝันนะเราต้องบอกเลยว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้หวานแหถามทางนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นพี่จะเอา2ตัวบนล่างนะครับแต่ผมไม่บอกเลขนะถ้าผมบอกไปเลขจะเคลื่อนเพราะ เจ้าของเจ้าตัวเนี่ยเขาบอกมาแล้วนะฮะแต่ผมเนี่ยมาแบ่งปันนะเลขนี้นะฮะเลขง่ายๆเลยนะครับดูนิ้วผมนะ ฮะตัวแรก นะครับแล้วตัวต่อมาฮะ เหมือนกับตัวแรกครับแต่ตัดครึ่งหนึ่งฮะ ง่ายๆเลยสวัสดีโห FC 100 คนสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ใครแก่เลขนี้ได้ไปผมว่าท่านจะรวยท่านจะโชคดีนะฮะ นะครับเพราะตัวนี้เป็นเลขสีแดงนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าเลขนี้เป็นเลขสีแดงพูดไปก็หาว่าโกหกนะครับพูดไปก็อยากได้ยอดไลค์ยอดวิวไม่ใช่นะครับผมมาบอกเลย นะฮะแต่ผมไม่บอกเลข พี่แสงบอกหน่อยพี่ดูนะครับเลขอะไรนะฮะนี่ครับถ้าเพื่อนๆง่ายๆครับผมช้าๆเลยนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยเลขจะไม่เคลื่อนครับนะฮะเป็นเซนส์ของเราเหมือนกันนะครับคนบอกท่านเขาจะไม่ซื้อนะฮะ ผมก็จะหาซื้อเหมือนกันครับแล้วอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับผมมองกันง่ายๆครับได้แล้วจดกันไว้อย่าไปบอกใคร เราซื้อเลยครับถ้าเราถูกไปทำบุญให้เขา แล้วเดี๋ยววันหวยออกผมจะบอกว่าเขาคือใคร นะครับท่านผู้ชม เขาไม่ได้ฝันกันง่ายๆนะฮะเลขพวกนี้ผมจะบอกให้ครับ เลขนี้มีที่มาที่ไปนะครับเป็นเลขความฝันนะฮะตัวสีแดงทั้งหมดครับผมจัดไปเลยน้องบูมเลขสวยใช่ครับพี่กัญญาพัฒน์นะฮะเห็นเลขแล้วนะครับไปซื้อสลากกินแบ่งเลยนะครับ6ตัวบนเขาเห็นเป็นสีแดงผมคะยั้นคะยอถามว่า มีอะไรบ้างผมจะไปซื้อแบบโอ้ผมเขาเคยเล่าให้ผมฟังหลายครั้งแล้วเรื่องพวกเนี้ย ว่าเป็นตัวสีแดงเนี่ย แล้วเขาถูกนะครับ บางครั้งเคยฝันนะผู้ชม เดี๋ยวถ้าผมแต่คนที่เขามาสั่งให้ซื้อเนี่ยบอกซื้อไปเลย แต่เขาอาจจะพูดแบบเหมือนคำหยาบหน่อยนะแต่อาจจะเป็นสิ่งที่เรานับถือหรือเปล่าเขาบอกว่าซื้อไปเลย ซื้อจะถูกนะครับ นะแต่วันนี้ผมบอกให้เขาฝันเขาไม่ค่อยเล่าให้ผมฟังผมบอกแล้วเล่าให้ผมฟังเถิดผมขอเถิดนะ นะฮะผมให้ดูอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็นะเอ้ยนี่ครึ่งหนึ่งใครซื้อไปซื้อได้เลย ผมเชื่อว่าทุกท่านจะต้องถูกเชื่อผมเถอะครับ นะฮะผมเป็นคนไม่ได้แบบว่าต้องการยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์นะ ผมแค่อยากจะบอกสิ่งที่ ได้สัมผัสมาได้ครับอยากให้ทุกท่านมีโชคเพราะว่าทุกท่านมารับชมช่องคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมรัฐบาลจะออกแล้วบางท่านบอก ตอนเย็นมาเลยฮานอยโอ้โหขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ลองเอามาฮานอยอันนั้นก็อยู่ที่ท่านนะฮะนะครับผมก็ผมทำเป็นเพียงข้อมูลนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งเวียดนามแล้วก็รัฐบาลไทยเท่านั้นนะฮะ ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะที่ผมเคยแจ้งไว้ตลอดนะครับทั้ง2ช่องของผมนะครับได้แล้วค่ะขอบคุณมากครับผม สุดยอดจ้าพี่ชอบมากนะครับเลขนี้นะฮะ บอกกันไปหลายครั้งแล้วท่านใดอ่านไม่ออกไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแทบจะจับมือเขียนให้เลยนะฮะ คุณบูมพี่จดไม่ทันค่ะเดี๋ยวไลฟ์สดจบพี่ไปดูคลิปย้อนหลังได้ครับจดทันแน่นอนฮะที่ผมบอกไปแต่อันเนี้ยคือฮานอยเนี่ยผมบอกจบไปแล้วนะครับ แล้วอันเนี้ยผมมาบอกรัฐบาลด้วย ตรงนี้เป็นเลขฝันนะไม่ได้เลขคำนวณไม่ได้เลขคิดวิเคราะห์อะไรนะฮะเผื่อทุกท่านจะได้โชคนะครับ อันนี้เป็นเซนส์ของเขานะเขาเป็นคนท่านผู้ชมรู้ไหมเขาเคยซื้อเนี่ยถูก200คูณ200เฮ้ยใช่ไหมเราก็จะไม่ได้นะมาเขาเคยซื้อแบบลอตเตอรี่นะที่เขาบอกผมเนี่ย ท่านผู้ชมเป็น10ใบ นะครับ ตอนนี้บอกก็หาว่าโม้ครับสาบานได้เลยผมอะนะครับผมไม่ค่อยมาพูดแบบนี้อยู่แล้วสวัสดี126คนด้วย ถ้าใครเชื่อนะแต่ผมไม่ได้หลอกลวงอะไรนะผมบอกว่าเลขอย่างนี้นะถ้าท่านผู้ชมเชื่อลองไปดูเพราะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีแดงฝันเนี่ยส่วนมากถ้าฝันเป็นตัวเลขนะตัวสีดำจะไม่ถูกเนาะเหมือนที่เขาบอกกันแต่เนี่ยเป็นสีแดงครับแล้วถูกจริงๆหลายครั้งแล้วที่เขาบอกเนี่ยหรือว่ามีคนเวลาเขาฝันเนี่ย จะมีคนมาทักบอกเขาก่อนหวยออกเขาจะนอนนะครับถ้าเขาได้นอนแล้วมีคนมาทักบอกเขาเลขนั้นมาจริงๆเดี๋ยวถ้าเขานอนแล้วมีคนมาทักบอกเขาผมจะไลฟ์สดให้บอกเลยว่าเป็นเลขอะไรไม่หลายตัวครับแค่2ตัวครับพี่นะฮะ เลข2ตัวนะครับตัวสีแดงเลยนะครับ นะฮะไม่มีหลายตัวอันนี้เป็นเลขฝันครับไม่ใช่เลขวิเคราะห์ไม่ใช่เลขคำนวณไม่ใช่เลขใช้สูตรอะไรนะครับเป็นเลขฝันบางท่านชอบเลขฝันนะฮะ แต่ส่วนมากเลขฝันผมไม่ค่อยจะบอกนะครับ เพราะว่าเลขฝันเนี่ยอาจจะเป็นเลขที่มโนขึ้นหรือว่าเป็นเลขที่แบบเรานี่ขึ้นแต่เนี้ยจริงๆ ท่านผู้ชมติดตามผมมานานนะ3 ปี 4 ปีแล้วผมไม่เคยมาบอกเลขฝันแต่วันนี้ผมรู้สึกผมอยากจะแบ่งปันนะฮะ อ๋อขอบคุณมากครับเชื่อมั่นขอบคุณครับลองดูนะครับ ท่านนี้นะครับเป็นคนมีเซนส์สูงมากนะครับผมบอกให้นะฮะเป็นคนมีเซนส์คนมีเซนส์กับคนไม่มีเซนส์จะแตกต่างกันนะครับเหมือนแบบ เหมือนเราแบบเหมือนรู้อะไรล่วงหน้าหรือว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรสันนิษฐานหรือสังหรณ์นะฮะจะไม่เหมือนกับอย่างผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์อะไรหรอกครับผมก็ปกติของผมไป <laughs> คิดเลขผมคิดตามสูตรครับแต่ท่านนี้นะฮะ เขามีเซนส์นะ แล้วลองดูว่ามาไหมอาจจะมาล่างมาบนมา3ตัวมาอะไรอยู่ที่โชคของท่านถ้าท่านคิดว่าเชื่อมั่น ท่านคิดว่ามันจะออกเลขนี้ผมว่ามันต้องออกนะครับเลขนี้นะครับผมพูดย้ำหลายรอบนะแต่ฮานอยเนี่ยจบไปแล้ว <coughs> เขียนบอกไม่ได้หรือคะ พี่วรุณพานะครับอ่านมือผมนะฮะเลขช้าๆมากเลยนะครับ เลขช้ามาก ที่ผมถามว่าเขียนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียเซลล์ฮะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเลขมันจะเคลื่อนครับผมเลยไม่บอกตัวเลขหรือว่าไม่อะไรนะครับ คือผมทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะผมบอกเป็นเลขความฝันตัวสีแดงท่านเชื่อท่านลองไปซื้อสลากกินแบ่งดูนะฮะ ทั้ง6ตัวผม เค้นถาม2รอบแล้ว เขาบอกเขาจำได้แค่2ตัวหลังครับนะฮะ อันนี้สาบานได้ไม่มีการเลขมโนขึ้นไม่ได้แบบว่าพูดขึ้นมาเองหรือว่าแบบเอามาแบบ แกล้งท่านผู้ชมอะไรนะเป็นเลขฝันจริงๆแล้วเขาเล่าให้ผมฟังพี่เข้าใจค่ะน้องไม่ค่อยไลฟ์สดค่ะแสดงว่าอยากให้โชว์ขอบคุณมากครับอันนี้เรื่องจริงครับเขียนใหม่ครับคุณอีฟนะครับเลขฮานอยผมเขียนไปแล้วนะครับคุณอีฟเดี๋ยวรอจบไลฟ์สดคุณอีฟไปดูคลิปย้อนหลังนะฮะ ผมบอกไปหมดแล้วแต่เนี่ยคือเป็นเลขฝันสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่ได้มาหลอกไม่ได้อะไรนะความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นด้วยนะฮะ ผมเป็นอาจารย์วางเลขให้เลขมาไม่ต่ำกว่า3ปี4ปีนะครับใน YouTube นะครับ ในกลุ่มนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line นี่มา 4-5 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับอันนี้คือเป็นเลขฝันจริงๆอยากให้ทุกท่านได้โชคกัน สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลจดกันไว้นะห้ามลืมเดี๋ยวมาคอมเมนต์บอกโอ้โหลืมถ้าออกมาจริงแต่ถ้าไม่ออกก็ถือว่าแต่ผมว่าผมมั่นใจอะถ้าเขาบอกมาแบบนี้ผมเชื่อมั่นนะครับ แล้วผมก็หาซื้อลอตเตอรี่เลยนะผมขับรถไปเนี่ย ใจผมแบบคือจะหาซื้อถ้าแบบไม่ซื้อมาออกมาผมแบบ ทำไมเราโง่อะทำไมเราไม่ซื้อทั้งที่เราอะใจอยากจะซื้ออยู่แล้ว แต่ถ้าคิดว่าถ้าเราลืมหรือเราซื้อแค่เราซื้อน้อยใบแต่พี่ๆอาจจะได้โชคนะครับ พี่ติดตามน้องมานานแล้วขอบคุณมากครับทุกท่านทุกคอมเมนต์นะฮะ143คนนะอย่าลืมก็กดไลค์กดแชร์ไปครับช่องผมอาจจะคนดูน้อยติดตามน้อยไม่เป็นไรนะฮะผมต้องการ FC จริงๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าทำมาเนี่ยก็อยากให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกันนะอ่ะเดี๋ยวจะจบไลฟ์สดแล้วผ่านไป17นาทีแล้วครับพูดคุยกันขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามนะครับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนแต่ถามว่าวันนี้น้องเอ๋ไปไหนนะคือผมมาเป็นพิธีกรแทนน้องเอ๋แล้วก็เลขนี้เพราะว่าอะไรครับนี่ฮะเลขนี้ โอ้โห คือบอกแบบ เหมือนเขียนใส่กระดาษบอกแล้วอะท่านผู้ชม พี่กัญญารัตน์โอ้โหพันคุณพัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมขอบารมีด้วยพ่อแก่ทั้ง108พระองค์ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบารมีหลวงปู่พัด วัด นครสวรรค์ครับวัดห้วยด้วยแล้วก็ขอเทพนะครับที่ปกปักรักษาตัวของท่านเองตัวผมเองนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะ คือเลขเนี้ยผมอยากจะมาบอกทุกครั้งผมไม่เคยบอกเลยนะท่านผู้ชมก็รู้ว่า ผมไม่เคยบอกนะครับ ผมไม่เคยบอกใครเลขพวกนี้ครับ แต่ผมเอามาแบ่งปันถ้าชอบ เอาแบบว่าเหมือนที่น้องเอกเขาบอกไว้เอาแค่น้ำจิ้มพอค่ะ แบบพอน้ำจิ้มพอค่าข้าวค่าอะไรพอ อย่าไปโลภอย่าไปหวังมากครับท่านผู้ชมแต่จงจำไว้เราจงมีความเชื่อมั่นนะครับเราจงศรัทธาเวลาเราอยากจะทำอะไรอันนี้ผมไม่ได้มาสอนนะผมเอาตัวผมเองที่ผมเคยแบบบอกพี่ๆมานานแล้วก็ถ้าไม่มีพี่ๆในวันนั้นเนี่ยผมคงไม่มามีผมในวันนี้เนาะผมคงไม่ทำช่องมาพูดคุยกับพี่ๆนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมเป็นคนสร้างมานะครับ ช่องคนบ้าหวยแล้วแน่นอนแล้วก็น้องเอ๋สร้างมาด้วยกันทำมาด้วยกันแต่ผมจะออกหน้าสมัยก่อนนะตอนนี้ก็ผมยกให้น้องเอ๋เขาดูแลนะครับช้านิดนึงสิคะผมทำไปแล้ว <laughs> อันนี้คือเป็นการไลฟ์สดแล้วนะครับพี่ๆนะฮะฝากน้องเอ๋ด้วยจ้าครับฝากรักน้องเอ๋ด้วยขอบคุณมากครับขอบคุณแทนน้องเอ๋นะฮะ ฮานอยผมบอกไปหมดแล้วนะ พี่ๆไปดูคลิปย้อนหลังกัน แต่รัฐบาลผมบอกตลอดเวลาเลยนะครับก็เดี๋ยวบอกมากไม่ได้เดี๋ยวเลขจะเคลื่อนนะขอให้ทุกท่านโชคดีเพราะไม่ได้มาบอกหลายๆครั้งมาบอกครั้งเดียว สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกเมื่อไหร่คือจบไปแล้วนะครับจะไม่มีมาบอกเลขอะไรแล้วซ้ำซ้อนแล้วฝันมีครั้งเดียว โชคจะมาไม่มาอยู่ที่ในการฝันครั้งเดียวไม่ได้ฝันได้ทุกงวดนะครับเลขสีแดงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ได้ฝันกันทุกงวดนะฮะ นานๆทีถึงจะฝันครับแล้วฝันเนี่ยผมเห็นมาผมเห็นหลายๆคนแล้วเวลาเหมือนเราเปิดดูนะไม่ว่าจะ YouTube หรือ Facebook นะฮะ ทำไมเวลาเขามาบอกว่าฝันเป็นตัวสีแดง แต่บางครั้งเราเลื่อนผ่านแต่ทำไมเลขนั้นมันมาครับท่านผู้ชมนะถือว่าเป็นโชคแต่เขาเอามาบอกแต่ส่วนมากอาจจะบางคนอาจจะไม่บอก นะครับบางคนบอกเป็นตัวหนังสือบางคนบอกเป็นเขียนนะครับบางคนบอกเป็นสื่อความหมายอันนี้แปลว่าอะไร <laughs> ยังไงไปเรื่อยนะฮะ วาดช้านิดนึงได้ครับนี่นะครับช้าแล้วนะตัวแรกนะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ช้าแล้ว นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นะฮะตัดครึ่งนะถ้าตัดครึ่งนะครับแต่ถ้าบวกกันรวมกันเป็นอะไรฮะแค่2ตัวนะอย่าสับสนช้าแล้ว นะครับขอบคุณด้วยคนดู165เยอะเป็นประวัติการณ์ นะครับผม20 นาทีคุยกันคอแห้งเลยนะฮะแต่อยากให้ทุกท่านได้โชค นะครับ เป็นแบบว่าเหมือนแบ่งปันเฉยๆนะครับท่านผู้ชม นะโชคนี้ผมขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะที่ผมบอกไปนะครับ ผมไม่ได้มีหลายสูตรหลายอันสูตรคิดก็คือสูตรคิดเลขฝันก็คือเลขฝันแต่เลขฝันผมท่านผู้ชมจำคำผมไว้นะครับน้องบูมหรือน้องเอ๋ผมไม่เอาเลขฝันมาบอกทุกงวดเพราะคนเราไม่ได้ฝันทุกงวด นะครับฝันอันนี้เป็นตัวสีแดงครับ ตัวแรกใช่บ่อปลา <laughs> ไม่ครับท่านผู้ชมไม่ใช่บ่อปลา <laughs> ท่านผู้ชมดูดีๆ บ่อปลา2อันนะเอา ง่ายๆเลยนะครับบ่อปลา2อันนะครับ แล้วบ่อปลาเนี่ยถ้าเราเอาหินเจียมาเจียไปครึ่งนึงเนี่ยนะครับง่ายเลยอันนี้คือแบบโหแทบจะเขียนบอกแล้ว นะครับอยากให้เข้าใจกันเลขพวกนี้ไม่อย่างนั้นเขาจะตีเลขกันได้ยังไงครับใช่ไหม นะฮะ ขอให้น้องร่ำรวยขอบคุณมากครับ169คนดูขอบคุณจริงๆฮานอยวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกันด้วยครับพวกเราเป็นสายฮานอยเนาะผมอาจจะไม่ใช่สายรัฐบาลโดยตรงนะครับ คือแบบว่าหลายๆสูตรเนาะบางครั้งเราก็อย่างช่องผมเองผมก็เจออาจารย์ท่านไหนแม่นๆผมก็นำมาแบ่งปันนะ แต่ของคุณเอกจริงๆเนี่ยเราจะทำไลฟ์สดจริงๆขอพรจาก เจ้าแม่ตะเคียนอะไรหลายๆอย่างนะแต่ช่วงนี้มันติดภารกิจด้วยนะแล้วก็ช่วงแบบเราต้องป้องกันตัวนะ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้นะครับเพราะว่า มีหลายๆท่านที่แม่นนะ เจ้าแม่อะไรนะครับเจ้าแม่กฤษณานะท่านใดเคยดูเข้าดีจริงๆผมบอกเลยแบบดีมากนะฮะ แต่ผมไม่ได้มาขอท่านทุกครั้งที่ท่านผู้ชมพิมพ์เลขมาแล้วถูกเนี่ยผมเนี่ยซื้อของไปถวายท่านตลอดนะผมไม่เคยซื้อนะเพราะผมไปขอผมถือว่าท่านให้โชคคนดู แต่วันนี้ผมมาบอกเลขฝันครับขอให้ท่านโชคดีนะฮะตัวผมเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองตัวผมแล้วก็ตัวน้องเอ๋นะครับที่ผม เขาเรียกว่าอะไรที่ผมนับถือมาตลอดทั้งชีวิตนะฮะ ทั้งแบบว่าที่ผมเนี่ยได้นับถือมาแบบที่ผม จำใจความได้นะ ก็ขอทุกท่านน่ะขอให้ คนที่ปกปักรักษาผมดูแลพวกท่านทุกคนด้วยครับนะฮะคือผมไม่ค่อยนับถืออะไรง่ายๆนะผมไม่ค่อยเป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆนะในส่วนตัวผมนะฮะ ครับก็คลิปนี้เนี่ยจบลงไปแล้วนะครับเขียนอีกครั้งค่ะพี่โรสอ่ะผมเขียนให้ดูดูไม่รู้ค่ะดูไม่รู้ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้เขียนตัวแรกก่อนตัวแรกนะครับผม ตัวแรกนะท่านผู้ชมดูแว่นผมแล้วกันแว่นผมเนี่ยมันเป็นทรงอะไรครับตัวแรกง่ายๆเลย ตัวที่สองเนี่ยตัดแว่นผมขึ้นไปครึ่งนึง ใช้ กรรไกรเนี่ยตัดแว่นผมไปครึ่งนึงนะครับก็จะเป็นเลขทั้งสองตัวแล้ว นะครับตัวนี้ง่ายมากเลยแกะง่ายมากเลยครับผม ขอบคุณด้วย179คนนะครับ179คนขอบคุณด้วยครับตอนนี้เป็นการพูดไลฟ์เกี่ยวกับสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านอย่าลืมนะอันนี้เป็นเลขความฝันสีแดงบอกย้ำนักย้ำหนาโอเคแล้วก็จะไลฟ์สด ไม่ได้บอกเลข รัฐบาลแล้วนะครับก็จะเป็นฮานอยปกตินะถ้าไม่มีเวลานะครับ นะฮะ พี่บีบีช็อปนะครับถูกต้องเลยนะฮะดูคอมเมนต์ของพี่บีบีช็อปเลยนะครับเขียนครั้งเดียวพอนะครับแล้วทุกท่านก็เป็นเผื่อโชคเอาอันนี้เป็นฝันตัวสีแดงทั้งหมด6ตัว นะครับท่านนี้ที่เขาให้เลขมาเขาจำได้แค่2ตัว ผมนำมาแบ่งปันอยากให้ทุกท่านโชคดี นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยร่ำรวยขึ้นนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะไปไหนสวมแมสล้างมือกันบ่อยๆนะครับฮานอยใครที่เข้ามาใหม่ดูวิดีโอช่วงต้นคลิปเลยครับเป็นฮานอยทั้งหมดหลังๆพูดคุยกับตัวเลขรัฐบาลแล้วเป็นเลขฝันแต่ผมว่าต้องมายังไงผมมั่นใจผมเชื่อมั่น สาธุขอให้มาจริง <laughs> ผมขอเถอะผมเป็นสีแดงผมก็หาซื้อ นะครับ ผมหาซื้อจริงๆครับผม นะฮะเดี๋ยวไม่เชื่อนะ นี่จะจบคลิปแล้วเดี๋ยว ผมอะเป็นคนแบบอย่างนี้นะครับผมแบบอยากให้รู้ว่าเฮ้ยผมเป็นคนแบบทำจริงนะ ผมเป็นคนแบบว่านี่ฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดู นี่ เดี๋ยวผมให้ดูนะแต่เนี่ยฮะเห็นไหม เดี๋ยวไม่เชื่อกันเดี๋ยวผมให้ดูจะจบคลิปแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม ดูเวลาด้วยฮะดูเวลานะที่ผมโพสต์ไปหาเฮียเขาสลากกินแบ่งรัฐบาลดูเวลาด้วยนะครับ นะฮะจบแล้วนะ เนี่ยครับผม นะครับแต่เฮียเขายังไม่ตอบเลยนะ เชื่อไหม บอกแล้วว่าผมแต่คนที่เขาให้เขาไม่ซื้อนะฮะ ก็คลิปนี้จบลงไปแล้วนะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกท่านว่ายังอยากฟังอยากคุยกับผมอยู่นะครับเพราะสมัยก่อนพวกเราไลฟ์สดพูดคุยกันตลอดนะครับ ใช่ครับผมก็จะไปซื้อฮะผมทักถามเฮียเขาไปแล้วแต่เฮียเขาไม่ยอมตอบผมเลยเนี่ยเดี๋ยวผม กดไลฟ์อีกทีหนึ่งนะ ก็อยากจะได้ <laughs> จริงๆบางครั้งแบบขับไปจอดไม่มีบ้างอะไรบ้างนะครับก็คลิปนี้25นาทีเป็นที่ยาวนานมากขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะฮะเดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ก่อนขอบคุณครับแล้วผมจะถือให้เมื่อยทำไมเนี่ย <laughs> แล้วมาอีกนะคะครับผมพี่สาวิตรีนะครับฮานอยผมบอกไว้หมดแล้วฮานอยผมบอกไว้ช่วงต้นคลิปอันนี้ ขอบคุณครับเจอกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดกันด้วยวันอาทิตย์นะครับใครทำงานก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยกดไลค์ผมไม่ได้ได้อะไรฮะผมแค่มีความสุขที่ท่านผู้ชมดูคลิปผมคอมเมนต์กันเยอะๆผมชอบครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะจะได้มาปรับแก้เราทำผิดอะไรน้องเอ๋ ทำผิดตรงไหนจะปรับแก้ท่านผู้ชมนะฮะเลยอยากฝากคอมเมนต์กันไว้แล้วก็อยากแบ่งปันข้อมูลเพื่อนก็แชร์กันได้ถ้าใครไม่อยากแบ่งปันก็ไม่ต้องแชร์ <laughs> มันก็เป็น2แบบนะฮะแบบนี้มันเป็นธรรมชาติของคนนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆท่านที่เข้ามาช้ามาเร็วขอบคุณ FC เลยไลฟ์สดแล้วก็เข้ามารับชมกันครับ